สวัสดีครับผมวันนี้กับผม Plern Zone นะครับก็อยู่กันในเกม Poke Saga นะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูกิจกรรมนะครับต้อนรับปีใหม่นะครับเป็นช่วงเทศกาลคริสต์มาสของเกม Poke Saga นะครับก็มีการแจกของรางวัลมากมายนะครับหลายคนอาจจะรู้แล้วแต่ว่าหลายคนอาจจะไม่รู้นะครับก็เดี๋ยวขอเตือนนิดนึงแล้วกันนะครับว่ามันใกล้หมดเวลาแล้วนะครับผมก็24ครับจนถึงวันที่1มกราคมนะครับผมก็ ให้ผู้เล่นนะครับลงทะเบียนนะครับผมแล้วก็ มาเช็คของรางวัลได้นะครับ กิจกรรมแรกก็เป็น login รับรางวัลนะครับก็จะมีส่วนของชิปทั่วไปนะฮะ แล้วก็บัตร EXP 200 ใบเหรียญวิบับ50 แล้วก็หีบ pokemon 3 ตัวนะฮะ ก็ตามจำนวนวันเลยนะครับ login 1 วัน 3 วัน 5 วันแล้วก็ 7 วันนะ ก็ไปทำการ login แล้วก็รับรางวัลได้นะครับ ต่อมาเป็นกิจกรรมอวยพรนะครับ ก็ให้ ผู้เล่นนะครับทำการเลือกนะครับ ของรางวัลที่อยากจะได้นะครับ แล้วก็ทำการกดพิมพ์อวยพรเข้าไป ครับใน insert box นะฮะ พอเสร็จแล้ว ก็จะได้รับในส่วนของเพชรนะครับ100เพชรเนาะ แล้วก็ช่วงวันที่4นะครับ เขาจะทำการประกาศผู้โชคดีนะครับ ที่จะได้รับของรางวัลนะนี่ครับ ก็เดี๋ยวจะเช็คได้ครับตามจดหมายนะ อันนี้จะเป็นกิจกรรมที่2กิจกรรม สุดท้ายก็จะเป็นกิจกรรมสุ่มนะครับของรางวัลนะ ก็ผู้เล่นนะครับ ใช้เพชรครบ500เพชรจะสุ่มได้1ครั้งนะครับสูงสุด20แล้วก็เติมเงินนะครับเติมเพชรครบ50เพชรนะครับ สุ่ม1ครั้งสูงสุด30นะครับรางวัลใหญ่คือฟักทอง 2,222 อันนะครับผมตอนนี้เหลือสิทธิ์แค่1แล้วนะครับสิทธิ์จะหมดแล้วนะแล้วก็ ของรางวัลโชคดีก็มีพวกต้นคริสต์มาสนะครับเค้กคริสต์มาสแล้วก็ของขวัญคริสต์มาสนะครับตอนนี้ 7/10 แล้วนะจะหมดแล้วนะครับแล้วก็ของขวัญทั่วไปนะฮะก็มีเพชร2022นะครับหีบเครื่องประดับทองนะครับใบแม็ก80นะครับแล้วก็ถุงเงินนะครับผลไม้ระดับสูง20การม่วง10ใบนะฮะแล้วก็ ชิปใช้งานทั่วไป20ตั๋วระดับสูงอีก10นะก็ไม่จำกัดนะ เดี๋ยวผมจะมาทำการสุ่มให้ดูแล้วกันเพราะผมใช้เพชรไปแล้ว550นะ ก็สุ่มได้1ครั้งนะครับผมเดี๋ยวมาลองดูว่าจะเกลือหรือไม่เกลือนะ รางวัลใหญ่คือฟักทอง 2,222 ชิ้นนะฮะ จัดไป บ้าเอ้ย ผลไม้มาใหม่นะ <laughs> โอเคผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้นะถ้าชอบก็ฝากกด like กด share นะกด Subscribe ยมโซนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับแล้วก็กระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเพื่อใหม่ในคลิปหน้ายูเกมสวัสดีครับ